มี สาม สิ่งนี้การันตีการสอบติด หนึ่ง เป้าหมายที่ยอมไม่ได้ อย่างพี่เองมาถึงไม่ใช่พี่สอบติดวิศวะลาดกระบังเลย พี่เคยสอบไม่ติดมาก่อน และเป้าหมายที่ยอมไม่ได้ของพี่คือ พี่จะไม่ให้เหตุการณ์มันซ้ำรอย และใครที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับพี่จำไว้ว่าปีนี้จะเป็นปีของเรา สอง ขยันให้เหมือนกับว่าวันพรุ่งนี้จะสอบ ให้เทียบตัวเราวันนี้กับตัวเราเมื่อวานไม่ต้องไปเทียบกับใคร เช่นเมื่อวานอาจจะอ่านได้หนึ่งชั่วโมง วันนี้ลอง challenge ตัวเองเป็นชั่วโมงครึ่ง สำหรับพี่มันคือการทำให้เต็มที่เพราะเราจะได้ไม่เสียใจภายหลัง และอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำมันอย่างเต็มที่ผลลัพธ์มันจะออกมาดีเสมอ สาม รักษาพลังงานบวกสำหรับพี่มันคือการให้กำลังใจตัวเอง มันคือการชมตัวเอง มันคือการคุยการพูดกับตัวเอง เวลาเราทำอะไรที่มันผิดพลาดอะบอกตัวเราเลยว่าไม่เป็นไรเริ่มใหม่นะ ทุกอย่างมันเริ่มใหม่ได้เสมอ